โฟร์แองจี้รวมพลังสุขสน ปุ้ยก็เป็นคนประหยัดดูแลน้องทุกๆวัน ไก่จังดูดีกุลสตรีปานนั้น ก็ประจำผิดตรงไหน เจียมตัวใจดีนี่นานี่เอง อุ๊ยเพลงอะไรมันจริงๆต้องแดนให้เป็นไฟ กาละแม่ดำแต่จิตใจงามใช่ไหม ไม่กลัวใครขัดใจเดือดร้อน Oh baby แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเวียงกันใครแองจี้แองจี้มาเร็วไวเศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเวียงกันใครแองจี้แองจี้มาเร็วไวเศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี
วันนี้เสนอตอน โรงเรียนมาตรฐานโลก
ยินดีต้อนรับกลับมาสู่เช้าวันใหม่ที่สดใสแห่งเมืองแองเจิลทาวน์อีกครั้งค่ะ แหมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบรรยากาศแจ่มใสขนาดนี้จะมีเรื่องวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นได้อีก
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วไม่น่ามาสายเลยเรา
ตึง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 นักเรียนผู้มีอุปการะคุณทุกท่านโปรดทราบ อีก10 วินาทีจะถึงเวลาเข้าเรียน นักเรียนที่มาสายเตรียมตัวพบกับ Red Zone ได้ ขอบคุณค่ะ ตึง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 
ไม่นะไม่เอา red zone นะ ต้องทันแน่ต้องทันแน่ ว้ายอ้าย
โอ้
หลบไป
โอ้
สิหลบ
โอ้ my god โอ้โอ้โอ้
หลบหลบอะไรกันเนี่ย เฮ้ย แย่แล้ว ผู้ใหญ่ก็เห็นนะคะว่าหนูมาทันเวลาชัวร์ๆถ้าไม่มีแต่คนนี้มายืนขวางทางอะ
อันนี้เรียกว่ามาสายละ
ฮะ
เอางั้นเลยเหรอ
อ้ายไม่นะ
วันนี้ครูมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะจ๊ะ เอ๊ะกะละแมหายไปไหนกันล่ะจ๊ะ
หนูอยู่นี่ค่ะคุณครู คือหนูติดธุระอยู่แถวเรสโซนนิดหน่อยนะคะ
งั้นก็รีบไปนั่งที่สิจ๊ะ ในเมื่อมากันพร้อมแล้ว ครูจะได้แจ้งข่าวให้ทราบว่า วันนี้โรงเรียนของเราจะมีผู้เชี่ยวชาญจากองค์การวัดระดับและขึ้นทะเบียนโรงเรียนตามมาตรฐานแห่งประชาคมโลก หรือที่เรียกย่อๆว่า อวทมปล มาทำการตรวจสอบความมีมาตรฐานของโรงเรียนเรานะจ๊ะ
แล้วทำไมเขาต้องมาตรวจสอบมาตรฐานของโรงเรียนเราด้วยล่ะคะคุณครู
องค์การนี้เขาเป็นองค์การระดับโลก โรงเรียนที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน จะได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ และเงินสนับสนุน1 ล้านเหรียญอีกด้วยจ้ะ
โอ้ 1 ล้านเหรียญจริงๆจังเลย
เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่เยอะจังเลย
เยอะสุดๆ
ใช่ค่ะอีกแค่1 ล้านเหรียญทำเป็นตื่นเต้นไปได้
เพราะฉะนั้นพวกเราคงต้องทำตัวกันให้ดีๆหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะคุณครู
ครับคุณครู
โอ้ no good no good
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉันแค้น
เขาทำอะไรหรอกะละแม
ก็ตอนนี้แหละที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะเดี๋ยวทางโรงเรียนก็อดได้เงินล้านกันพอดี
ดูท่าทางครูใหญ่จะลำบากมากเลยนะแล้วทำไมต้องยอมลำบากไปกับอีตานั่นด้วยล่ะ
แต่ถ้าได้โล่เกียรติคุณกับเงิน1 ล้านมา ก็คงจะช่วยโรงเรียนได้เยอะเลยนะ
งั้นเหรอ
งี้พวกเราก็ต้องช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ช่วยยังไงเหรอป้า
ก็เดี๋ยวคุณผู้เชี่ยวชาญเขาจะเข้าไปดูพวกเราในห้องเรียนใช่ไหมถ้าเราเรียนได้ดีโรงเรียนก็จะผ่านการตรวจสอบ
งั้นเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรนี่พวกเราทั้งห้องก็เรียนดีกันอยู่แล้วมียกเว้นอยู่ก็แต่
ก็แล้วจะทำยังไงได้จะให้ฉันติวเข้มก่อนเข้าเรียนตอนนี้หรือไงล่ะ
ถูกต้อง เธอต้องท่องตรงนี้ไว้เลยนะ
นักเรียนจ๊ะนี่คือมิสเตอร์เคผู้เชี่ยวชาญจากองค์การวัดระดับและขึ้นทะเบียนโรงเรียนตามมาตรฐานแห่งประชาคมโลกหรือที่เรียกย่อๆว่าอวทมปล
สวัสดีค่ะมิสเตอร์เค
อือหือ
ขี้เก๊กชะมัด
เกรงเลยเรา
เก๊กรอหน้าดู
เอาละจ้ะมาทบทวนบทเรียนกันนะมีใครบอกครูได้บ้างว่าในปี 2370 เกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรในเมืองแองเจิลทาวน์จ๊ะอุ๊ยยกมือทุกคนเลยให้หนูแพริสเป็นคนตอบแล้วกันนะ
Oh no หนูตอบไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วทำไมหนูถึงยกมือล่ะจ๊ะ
ก็ป้าป๋าสอนไว้นี่คะว่าถ้าเห็นนักเรียนยกมือกันหลายๆคนเราก็ควรจะยกมือตามเขา
ตอบไม่ได้แต่ยกมือหลอกครู So bad zero
เอ้ยขออนุญาตนะคะป้าป๋าคอลมาพอดีเลย
คุยโทรศัพท์ในห้องเรียนอย่างนี้ไม่ดีนะจ๊ะหนูแพริส
Yes แค่นี้ก่อนนะคะป้าป๋า
คุยโทรศัพท์ในห้องเรียน zero
ใครพอจะรู้คำตอบไหมจ๊ะ
หนูตอบได้ค่ะ
ลองให้เด็กคนนั้นตอบคนที่มาโรงเรียนสายนั่นล่ะ
กะละแม่งั้นลองตอบดูนะ
ปี 2370 คือปีที่เมืองแองเจิลได้เป็นเจ้าภาพจัดงานกีฬาโอลิมปิกเป็นครั้งแรกค่ะ
ตอบคำถามไม่ถูกอีกมีแต่นักเรียนแย่ๆทั้งนั้น
ตอบถูกจ้าหนูกะละแม่ หนูเก่งมากๆเลยจ้า
ถูกได้ไงเนี่ยไหนดูสิ โอ้ my god ถูกจริงๆด้วย เมื่อกี้เธอบอกว่าจัดกีฬาอะไรนะ
กีฬาโอลิมปิกค่ะ
<laughs> เธอออกเสียงผิดเธอจะต้องออกเสียงว่าโอลิมปิกเธอผิด wrong <laughs> สรุปแล้วคะแนนด้านวิชาการเป็น zero ล่ะ ต่อไปคือด้านพลานามัย
ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนกันต่อที่โรงยิมนะคะ
Oh no นี่อย่าบอกนะว่าโรงเรียนนี้ปล่อยให้เด็กๆมาออกกำลังกายในที่แบบนี้ล่ะ คับแคบ and อบอ้าวมากๆคะแนนด้านสุขอนามัย zero
นี่ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะตาลุงเนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาว่าโรงเรียนของเราแบบนี้
ใจเย็นๆกันละแม่
เราเริ่มให้เด็กๆออกกายบริหารกันเลยดีไหมคะ
โอเคถึงยังไงโรงเรียนนี้ก็คงจะไม่ผ่านมาตรฐานอยู่ดีนั่นแหละ
ฉันว่าเธอหยิ่งแล้วนะแพรีส
แต่ลุงเนี่ยหยิ่งยิ่งกว่าเธอซะอีกอะ
ไอก็ว่าอย่างนั้นแหละ เอ๊ะ นี่ชื่อว่าอายเหรอ
เปล่าสักหน่อย
เอาละจ้ะเด็กๆเข้าแถวเริ่มออกกายบริหารกันได้แล้วจ้ะ1 2 3 4 5 6 7 8
ข้างนอกเอะอะอะไรกันนะ
นั่นน่ะสินะ
No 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 ออกกำลังกายจอแจแบบนี้จะแข็งแรงได้ยังไงล่ะต้องเปลี่ยนเพลงที่มันคึกคักกว่านี้
ต้องใช้เพลงที่คึกคักกว่านี้เหรอคะ
That's right.
มิสเตอร์เคคะคือว่าไก่จังอยากจะขอร้องว่าอย่าเปิดเพลงแดนซ์ตอนนี้เลยนะคะไก่จังเป็นห่วงว่าจะมีคนได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะมิสเตอร์เค ไก่จังกลัวแทนจริงๆเลยนะคะ
โอ้ อันนี้พูดจาไม่รู้เรื่องไอ้ฟังไม่ค่อยเข้าใจล่ะ นี่มันเก่าเหลือเกิน
ฉันว่าเราได้สร้างโรงยิมใหม่แน่ๆเลย
ฉันก็ว่างั้นแหละ
โอเคอันนี้พอจะ in trend กับเขาหน่อย
ใครกันนะที่มาโวยวายรบกวนพวกเรา X4
โอ้ God
รู้ไหมว่าแถวเนี้ยอาคารใหญ่
ใช่มาใช้โรงยิมนอกเวลาปกติเนี่ยขออนุญาตเราหรือยังเนี่ยฮะ
มีอันธพาลประจำโรงเรียนอีกด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ไม่มีที่ไหนจะแย่เท่าโรงเรียนนี้อีกแล้วนะ
อะไรนะตะกี้เนี่ยเรียกพวกเราว่าอันธพาลอย่างนั้นนะ
ไร้มารยาทนี่แน่
อ้าวอย่างนี้ก็สวยสิของใจล่ะ
โอ้บังอาจนี่แน่
เอ๋ไม่รู้จักซะแล้วว่าแก๊ง X4 เป็นไงฮะ
โอ้ no ทนไม่ไหวแล้วนี่แน่
แย่แล้ว เฮ้ย วันนี้หน้าตาคุ้นๆอาจารย์เอ๋ยยกเลิกปฏิบัติการพวกเรา
ได้เลย
ใจ
ไม่อยู่
พวกยูมาหลบกันตรงนี้ทำไมนี่คุณครูกลัวพวกเด็กอันธพาลอย่างนั้นเหรอไปไม่ได้
ระวังค่ะ
What happened? Just This is ผลการวัดมาตรฐานของโรงเรียนแองเจิลแห่งนี้ ไออยากจะขอสรุปเพียงสั้นๆว่าตั้งแต่ไอเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นโรงเรียนไหนไร้มาตรฐานถึงเพียงนี้ทั้งโรงเรียนเต็มไปด้วยนักเรียนที่มาสาย ไม่มีมารยาททำตัวเป็นอันธพาล แถมยังทำร้ายร่างกายไออย่างโหดเหี้ยมทั้งองค์การวัดระดับและขึ้นทะเบียนโรงเรียนตามมาตรฐานแห่งประชาคมโลกจึงไม่อาจจะให้โล่ประกาศเกียรติคุณและมอบเงิน1 ล้านเหรียญให้กับโรงเรียนนี้ได้
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ใช่ใช่ปีหน้าค่อยพยายามใหม่
อย่างไรก็ดีทางอวทมปลเล็งเห็นว่าโรงเรียนแห่งนี้มีศักยภาพที่จะพัฒนาให้มีคุณภาพได้ภายในระยะเวลาเพียง1 ปีซึ่งก็จะทำให้โรงเรียนแห่งนี้ได้รับโล่เกียรติคุณและเงินรางวัล1 ล้านเหรียญได้
ฮะฉันหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเพียงแต่โรงเรียนแห่งนี้จะยินยอมสมัครเข้าโปรแกรมเร่งรัดพัฒนามาตรฐานโรงเรียนที่บริหารงานโดยตัวไอนี้เอง หมายความว่าวิธีเร่งรัดพัฒนามาตรฐานก็ไม่มีอะไรยากและสำคัญก็คือทำให้จำนวนนักเรียนที่ไม่ได้เรื่องลดลงโดยการไล่ออกจากโรงเรียนไปซะ
ถ้าครูใหญ่ยอมเข้าโปรแกรมของมิสเตอร์เคแล้วก็
ฉันต้องโดนไล่ออกเป็นคนแรกแน่ๆเลย
ฉันก็คงโดนด้วยอ่ะ
นี่ครูใหญ่เขาจะยอมจริงๆเหรอคะครูติ๋ม
ครูใหญ่คงจะ
ไล่นักเรียนออกอย่างนั้นเหรอ
เพื่อมาตรฐานระดับโลก World Class
ตกลงฉันไล่ออกเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> ย่าโอ้จอ
ถ้าโรงเรียนนี้จะได้มาตรฐานอวทมอะไรนั่นแต่ไม่มีนักเรียนของฉันเรียนอยู่แล้วมันจะเป็นโรงเรียนที่ดีได้ยังไงใช่ไหมครูติ๋ม
เห็นด้วยค่ะ
แต่บางข้อที่เจ้าหมอนั่นตำหนิมาพวกเราก็ควรปรับปรุงนะทุกคนว่าไง
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
นั่นน่ะสิคะจะเป็นโรงเรียนมาตรฐานระดับโลกไปทำไมถ้าขาดความสดใสของเด็กๆเป็นเหมือนเดิมแบบนี้โรงเรียนมีสีสันกว่ากันเยอะเลยอุ๊ยเวลาหมดอีกแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ
แองจี้สุดเหวี่ยงกันใครแองจี้แองจี้มาเร็วไวเศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี